ห้องเรียนสังคม By ครูอ้อน สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ใน ห้องเรียนสังคม By ครูอ้อน วันนี้ครูอ้อนขอนำเสนอคลิปวิดีโอ หน่วยการเรียนรู้พระพุทธศาสนา ในเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอยู่2วัน คือวันอะไรคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย จำไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้ครูอ้อนจะมาให้ความรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูสาระสำคัญก่อนเลยนะคะ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้ทุกคนปฏิบัติตนเป็นคนดี เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติตนโดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้น้อมรำลึกถึงพระคุณพระรัตนตรัย จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ 1 บอกประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนาได้ ข้อ 2 อธิบายธรรมะเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ ข้อ 3 บอกประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้ ต่อไปเรามาดูกันสิว่า วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีวันอะไร และมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปกันได้เลยค่ะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ประกอบด้วย วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันอัฐมีบูชา วันธรรมสวนะ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา และวันเทโวโรหณะ วันมาฆบูชา วันมาฆบูชา คำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือนสาม ย่อมาจากคำว่า มาฆบุรมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนมาฆะเดือนสาม วันมาฆะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา9 เดือน ธรรมะที่ทรงแสดงเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ที่ทรงแสดงแก่เหล่าพระสงฆ์ถือเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา คือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ วันวิสาขบูชา คำว่าวิสาขบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขะย่อมาจากวิสาขปุรณมีบูชาแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะถ้าปีใดมีอธิกมาสคือมีเดือน8 2หนก็จะเลื่อนไปเป็นกลางเดือน7วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรงซึ่งทั้ง3เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6คือประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนับเป็นวันพระพุทธและได้รับยกย่องให้เป็นวันศาสนาสากลโลกอีกด้วย วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้ได้2 เดือนโดยแสดงประถมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโกณฑัญญะซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5เกิดดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันจึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุและเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา วันอัฐมีบูชาหรือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระตรงกับวันแรม8ค่ำแห่งเดือนวิสาขะหรือเดือน6เป็นวันที่ถือกันว่าตรงกับวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระเมื่อถึงวันนี้พุทธศาสนิกชนบางส่วนผู้มีความเคารพในพระพุทธองค์มักนิยมประกอบพิธีบูชาณปูชนียสถานนั้นๆวันนี้จึงเรียกว่าวันอัฐมีบูชา วันธรรมสวนะวันพระแบ่งออกเป็นวันโกนคือวันขึ้น7ค่ำกับ14ค่ำและแรม7ค่ำกับแรม14ค่ำของทุกเดือนหรือแรม13ค่ำหากตรงกับเดือนขาดซึ่งเป็นวันก่อนวันพระ1วันนั่นเอง วันพระหรือวันธรรมสวนะคือวันขึ้น8ค่ำกับ15ค่ำและแรม8ค่ำกับแรม15ค่ำของทุกเดือนหากตรงกับเดือนขาดอาจเป็นแรม14ค่ำ วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8จนถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ได้ทรงเสด็จไปทุกหนทุกแห่งเพื่อสั่งสอนหลักธรรมอันประเสริฐจนมีพุทธสาวกมากมายโดยมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่มวลหมู่มนุษย์โลกพระองค์ได้เสด็จไปยังถิ่นทุรกันดารในทุกฤดูกาลต่อมาปรากฏว่าในช่วงเข้าพรรษาหรือช่วงฤดูฝนได้มีผู้ร้องขอต่อพระองค์ว่าได้เกิดความเสียหายแก่ข้าวเพราะถูกเหยียบโดยพระพุทธบริษัทซึ่งไม่มีเจตนาดังนั้นพระองค์จึงออกพุทธบัญญัติกำหนดให้พระสงฆ์ทุกรูปจำพรรษาเป็นหลักเป็นแหล่งในช่วงฤดูฝนโดยให้เริ่มตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน8จนกระทั่งถึงขึ้น15ค่ำเดือน11นับเป็นเวลา3เดือนในวันเข้าพรรษานี้จะมีการทำบุญตักบาตรถวายผ้าอาบน้ำฝนและจตุปัจจัยแก่พระสงฆ์สามเณรรวมทั้งยังมีการถวายเทียนพรรษาแก่วัดอีกด้วย วันออกพรรษาหรือเริ่มต้นกฐินกาลตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11วันออกพรรษาคือวันสิ้นสุดระยะการจำพรรษาหรือออกจากการอยู่ประทับในที่ฤดูฝนซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11หลังจากวันออกพรรษาแล้วมีประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธนิยมทำกันมากคือการทอดกฐิน วันเทโวโรหณะคือวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกหลังจากเสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่ในดาวดึงส์พิภพถ้วนไตรมาส3เดือนและตรัสอภิธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลกนั้นมาตลอด3เดือนพอออกพรรษาแล้วก็เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆตอนนี้บอกครูอ้อนได้หรือยังคะว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีวันสำคัญอะไรบ้างและในแต่ละวันนั้นน่ะสำคัญอย่างไรเพื่อเป็นการวัดความรู้ของเด็กๆนะงั้นเรามาตอบคำถามของครูอ้อนกันหน่อยนะคะ ข้อ1วันใดที่มีพระรัตนตรัยครบองค์3ก วันอาสาฬหบูชาขอ วันมาฆบูชาคอวันออกพรรษา งอวันเข้าพรรษา ข้อ 2 วันออกพรรษาตรงกับข้อใดก 15 ค่ำเดือน 3 ข 15 ค่ำเดือน 5 ค 15 ค่ำเดือน 8 ง 15 ค่ำเดือน 11 ข้อ 3 วันใดที่มีการแสดงโอวาทปาติโมกข์ก วันวิสาขบูชา ข วันเข้าพรรษา ค วันอาสาฬหบูชา ง วันมาฆบูชา ข้อ 4 ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นหลักธรรมที่แสดงในวันใด ก วันเข้าพรรษา ข วันวิสาขบูชา ค วันออกพรรษา ง วันอาสาฬหบูชา ข้อ 5 วันเข้าพรรษามีกำหนดระยะเวลากี่เดือนก 3 เดือน ข 4 เดือน ค 5 เดือน ง 6 เดือน ค่ะคำถาม 5 ข้อ นักเรียนทำได้กี่ข้อคะ ใครได้ 5 ข้อ ดีเยี่ยมค่ะ ใครได้ 4 ข้อ ดีมากค่ะ ใครได้ 3 ข้อ ดีค่ะ ส่วนคนที่ได้ต่ำกว่า 3 ข้อนะคะ นักเรียนกลับไปศึกษาวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะ จะได้เก่งๆค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย